สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก Espresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูลาเต้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะสำลีเลือกนมพิทาชิโอมาค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ พิทาชิโอตัวนี้นะคะ ที่ลีเลือกมาเป็นนมแลคโตสฟรีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบแพ้แลคโตสก็ดื่มได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะลีจะตวงน้ำผึ้งประมาณ 20 กรัมนะคะ ลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็ใส่นมพิทาชิโอลงไปค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรแลคโตสฟรีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า ใส่มันปริมาณ 180 กรัมนะคะ ก็ใส่ไปหมดเลย จากนั้นนะคะสำลีก็จะใช้เป็นน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ 2 ก้อนมาใส่ลงไปในนมแล้วก็น้ำผึ้งที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไป อ้าว กระเด็น <laughs> นี่ค่ะ เมื่อเราเตรียมนมกับน้ำผึ้งเสร็จนะคะ เราก็จะไปเตรียมกาแฟกันค่ะ สำลีจะใช้วันนี้นะคะ ใช้โดส 19.5 กรัมนะคะ ผงกาแฟนะคะ 19.5 กรัม สำลีก็จะทำการชั่งตวงแล้วก็บดกาแฟนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะชั่ง ยังไม่ถึง 19.5 กดเพิ่ม <laughs> จากนั้นนะคะ เมื่อสำลีตวงกาแฟแล้วก็บดกาแฟไป 19.5 กรัมแล้วเนี่ย สำลีก็จะเกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบเสมอกันนะคะ แล้วก็เคาะๆหน่อยนี่นะคะ เรียบเสมอกันยังไงเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือให้ทั่วบาสเกตแล้วก็จะแทมกาแฟนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำมือเหมือนเก๊กหล่อแล้วก็กดลงไปให้น้ำหนักมือเนี่ยมันทั่วทางบาสเกตเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ปัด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 เศษออกไป แล้วก็จะเอาไปใส่ในหัวกรุ๊ปนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่ในหัวกรุ๊ปเนี่ย เราก็จะต้องกดน้ำเพื่อที่จะล้างเศษกาแฟที่อาจจะหลงเหลืออยู่ออกมานะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ที่ไม่ได้ใช้ที่ชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเรา setting ตัวกาแฟของเราให้แบบหยุดไหลที่เท่านี้เท่านี้เราเซตให้มันเป็นแบบ 40 กรัมนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ตาชั่งเนาะ แล้วเราก็จะกดกาแฟลงไปข้างบนนะคะ ของนมที่เราเตรียมไว้ก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้ <laughs> มันเหมือนเป็นรูปตา เป็นรูปตาอะไรสักอย่าง <laughs> ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาเต้ pistachio honey โอ้โห ชื่อเมนูยาวๆ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ พี่ๆ เวลาดื่มเมนูนี้ก็คนให้เข้ากันด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกว่า โอ๊ย ทำไมหวานจังเลย บ้าบอลืมคน ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสำลีด้วยนะคะ แล้วพบกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย